วันนี้เราจะมาเสริมแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สาม แผ่นแหนบ สองงอข้างละ หนึ่ง โช้ค หนึ่ง คู่กล่องโหลด หนึ่ง นิ้วนะครับ เหล็กรัดแหนบสาแหลกครบชุดนะฮะให้กับ Revo นะครับเป็น Revo Z Edition คันนี้จะจัดชุดช่วงล่างประมาณ สาม ตันครึ่งนะครับ ใช้ ยี่สิบ มิลข้างละ สาม แผ่นนะครับ แหนบทางด้านหลังเราจะทำการดัดโค้งขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อจะให้รับน้ำหนักได้ไวขึ้นนะฮะ ใช้โช้คแกน ยี่สิบ มิลเป็นโช้คอาร์มาด้าครับ จัดชุดเต็มเลยครับแบกน้ำหนักกันที่ สาม ตันหรือ สาม ตันครึ่งได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเสริมแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สาม แผ่นแหนบ สองงอข้างละ หนึ่งนะครับลูกค้าอยากได้ทรงเตี้ยลงมานิดนึง ก็จัดให้ครับใส่โช้คแกน ยี่สิบ มิลหนึ่งคู่ เตี้ยลงมานิดนึงนะครับเดี๋ยวลูกค้าไปใส่ล้อ สิบห้านะฮะช่วงล่างก็จะสูงขึ้นกว่าเดิมประมาณนิดนึง นะเพราะว่าตอนนี้เป็นล้อเดิมนะครับ นี่ฮะช่วงล่างสวยๆครับ แบกได้ครับที่ระดับ สาม ตันนะฮะ ลูกค้าต้องการทำเตี้ยนะฮะแหนบก็ต้องใกล้ชิดกันหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่งก็จะประมาณนี้ครับ ช่วงล่างประมาณนี้ครับ ส่งงานครับ ลูกค้าต้องการย่อเตี้ยนิดหน่อยนะครับ เราก็ทำเตี้ยให้ย่อได้แล้วก็แบกน้ำหนักที่สามตันได้ครับ โอเค ทรงก็ไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ